ฮัลโหลเธอ สวัสดีค่ะ
ป้าตือสวัสดีค่ะ
วันนี้ดิฉันก็มารับงานพิธีกรกับคุณคิวนะคะ บอกเลยเป็นครั้งแรกกับการแถลงข่าว ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นเท้า
โอ้ยครั้งแรกก็เกี่ยวกับเท้าเลยเหรอป้า
ค่ะ ชื่อว่าจันหอม
จันหอมเนี่ยเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นเท้านะคะใช้กับถุงเท้าแล้วก็รองเท้าก็ได้ด้วย
ค่ะและที่สำคัญคือใช้แล้วได้ 24 ชั่วโมงเธอแต่ดูสคริปต์ของดิฉัน
จริงนี่เรามาบีบกันก่อนสคริปต์
สคริปต์
หนูตัวเล็กมากของป้าตัวใหญ่มาก
เธอ
ฟอนลอยปะเนี่ย
อันนี้ถือว่าเป็นการบูนะเธอ
โอ้ย
อ่ะแต่ยังไงก็ตามดิฉันก็ขอบอกเลยนะคะว่า
นี่ดูสคริปต์ก่อนป้า
เธอยังไม่เลิกเรื่องสคริปต์อีกอะเธอ
โอ้ก็ดูป้าฟอนมันใหญ่อะมันจึ้งอะสะใจมาก
อ่ะยังไงก็ตามอย่าให้กลิ่น
กวนทีนอ๋อ
มากวนทีนคุณนะคะเพราะว่าคือบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เธอจันหอมนะคะ เธอเป็นแบบว่าสเปรย์นะคะระงับกลิ่นนะคะ ยาวนานถึง 24 ชั่วโมงนะคะ เธอบอกเลยนะคะ ว่ากลิ่นหอมนะและลดอะไรนะ
ลดกลิ่นลดเหงื่อลดกลิ่นอับด้วยป้าเชื้อราแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียอีกด้วย
ส่วนผสมนะคะ เธอนะมาจาก Lavender Essential Oil จะให้ความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย
ยังมียูคาลิปตัสอีกตัวนี้ยับยั้งฆ่าเชื้อโรคค่ะป้า
ถูกและมีเปปเปอร์มินต์นะคะ ให้กลิ่นหอมหวานหอมสดชื่น
แล้วก็ยังมีโรสแมรี่ค่ะตัวนี้หอมสดชื่นแล้วก็รักษาการปวดกล้ามเนื้อได้ด้วย
ถูกคุณคะหาซื้อได้นะคะวันนี้นะคะ ทุกที่เลยค่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทาง TikTok Shop ก็มีนะจ๊ะ
ใช่จันหอม Foot Fresh Spray ค่ะป้า
อย่าให้กลิ่นมากวนทีนคุณนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ งานแถลงข่าวของเราก็แบบว่าเราก็พูดคุยกับพี่จันกับคุณหนึ่งนะคะเราก็บอกเลยนะคะ
ใช่คุณ
ผู้บริหารของแบบว่า ทางทั้งสองฝ่ายนะคะก็มาร่วมกันนะคะ
อืม
งานนี้เป็นงาน collab กันนะคะ คุณขาและที่สำคัญคืองานนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าจันหอมเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเพจอีจันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ
อีจัน
คุณขานี่อย่าลืมนะคะ คุณขา
ฝากด้วยนะป้าเนาะ
ฝากด้วยนะคะเธอ
สเปรย์ระงับกลิ่นเท้า
ถูกค่ะทาง TikTok Shop ก็มีจำหน่ายด้วยนะจ๊ะเธอจ๋าและทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะเธอจันหอม Foot Fresh Spray
แล้วเขาบอกว่าโรลิงก็อาจจะมีออฟไลน์ด้วยต้องติดตามนะป้า
เร็วๆนี้นะคะ อย่าให้กลิ่นมากวนทีนคุณนะคะ
ค่ะ
แต่ที่แน่เธอฉันครั้งแรกฉันก็ได้แบบว่า
สเปรย์ระงับกลิ่นเท้าเลย
ไม่ได้หน้าไม่ได้
ไม่ได้นะ
luxury ไม่ได้อะไรเลยแค่นี้นะสวัสดีค่ะบาย
เราไม่ได้มาสาย beauty ป้าแค่นี้บาย